การผ่าตัดบางอันเนี่ยทำไปแล้วมันย้อนกลับไปที่เดิมไม่ได้สำหรับการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยการดูแลก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ การทานฮอร์โมนเนี่ยในคนไข้ที่อยากจะเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นเรื่องของการเพิ่มตัวกล้ามเนื้อ ผลต่อเรื่องตัวหน้าอกเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับจริงๆการเทคฮอร์โมนก็ สามารถทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องการตัดหน้าอกเท่าไหร่คือถ้าจากตัดหน้าอกก็ตัดได้ทันทีครับ เวลาเราจะแบ่งวิธีการผ่าตัดเนี่ยจริงๆการตัดหน้าอกอะ หลักการก็คือเราต้องการเปลี่ยนรูปร่างของหน้าอกในผู้หญิงให้เหมือนผู้ชายประเด็นมันจะมีอยู่ว่าคือหน้าอกผู้ชายเนี่ย กับหน้าอกผู้หญิงมันมีความต่างคือถ้าของผู้หญิงก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่เป็นตัวเนื้อหน้าอกที่มีลักษณะกลมเป็นลักษณะกลมชัดเจนแต่ผู้ชายก็จะเป็นลักษณะเนื้อหน้าอกไม่เยอะแล้วก็เน้นลักษณะคล้ายๆกับเป็นตัวกล้ามเนื้อให้เห็นอีกอันนึงที่ต่างกันก็คือตัวลักษณะหัวนมกับปานนมก็ต่างกัน ปานนมในผู้ชายก็จะ เล็กๆแล้วก็หัวนมเล็กๆในผู้หญิงก็จะใหญ่กว่าอันนี้การผ่าตัดอะไรก็ตามก็คือเราอยากปรับเปลี่ยนให้ลักษณะจากผู้หญิงให้เป็นผู้ชายในนี้การผ่าตัดมีกี่วิธีหลักๆก็คือ ถ้าแบ่งตามแผลนะฮะก็จะมีสองแบบก็คือแผลที่อยู่รอบๆปานนมก็ใช้ในกรณีที่เนื้อหน้าอกของน้องผู้หญิงเนี่ยไม่เยอะมากอะไรเงี้ย แผลที่ลงผ่าตัดก็อาจจะอยู่รอบๆปานนมเฉยๆเพื่อเข้าไปล้วงเอา ตัวเนื้อหน้าอกออกหน้าอกไม่ได้ใหญ่มากผิวหนังก็ไม่ได้ยืดมากดังนั้นเนี่ยเราก็เพียงแต่หลังผ่าตัดออกผิวหนังก็จะมีการหด หดของตัวเขาเองทำให้มีการเรียบมา วิธีนี้ก็อาจจะมีต้องมาตกแต่งนิดหน่อยก็คือการปรับแต่งตัวขนาดของตัวปานนมกับตัวหัวนมอีกทีหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแผลลักษณะคือมีรอบมีแผลรอบปานนมแล้วก็มีแผลในแนวนอนอยู่ข้างใต้อันนี้ใช้ในกรณีที่เนื้อหน้าอกค่อนข้างใหญ่ ก็เป็นการตัดเนื้อหน้าอกออกทั้งหมดแล้วก็มีการเดรฟเดฟตัวผิวหนังลงมาให้มันเรียบนะครับ วิธีนี้ข้อดีก็คือ เราจะสามารถเซตตำแหน่งของตัว หัวนม กับลดขนาดของตัว ตัวปานนมกับตัว หัวนมเนี่ยได้ ในทันทีซึ่งก็จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับผู้ชายมากกว่า ผมอยากให้ให้คิดอย่างนี้คือจริงๆถ้าจะให้ชัวร์เลยเนี่ยก็ควรจะต้องผ่านจิตแพทย์มาก่อนว่าอ่ะเราเป็นเรามีภาวะที่เขาเรียก ร่างกายกับจิตใจเนี่ยมีเพศที่ไม่ตรงกันจริงๆเหตุผลที่ที่หมอแนะนำงี้เพราะว่าการผ่าตัดบางอันเนี่ยทำไปแล้วมันย้อนกลับไปที่เดิมไม่ได้การผ่าตัดหน้าอกเป็นหนึ่งในอันหนึ่งที่ จะย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างยากหรืออาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำจริงๆก็ต้องชัวร์แน่ๆว่าเรามีภาวะที่จิตใจกับเพศเนี่ยไม่ตรงกันชัดเจน จะได้ไม่ต้องมาแบบมามาเสียใจอะไรเงี้ยนะฮะ สำหรับการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยการดูแลก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับก็หลังผ่าตัด ก็จะอาจจะต้องมีการคาสายเพื่อระบายน้ำเหลือง ที่อยู่ข้างใต้ผิวหนัง มีการดูดเพื่อให้มันแห้งก็คาไว้ก็ระยะยาวระยะยาวก็มีการ ดูแลแผลที่เกิดจากการผ่าตัดก็มีการตัดไหมหรืออาจจะถ้าใช้ไหมลายก็อาจจะไม่ต้องตัดอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของการดูแลแผลป้องกันการเป็นคีลอยด์อะไรนะครับ สำหรับ น้องที่ รู้สึกว่าตัวเองแบบเพศกับร่างกายไม่ตรงกันจริงๆครับผมก็อย่างที่บอกฮะมันเป็นผ่าตัดที่ที่ย้อนกลับไม่ได้ยังไงก็ตามถ้าสนใจยังไงก็ควรจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อประโยชน์ของตัวน้องเองนะครับ